สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ASEAN Today วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไป เรียนรู้กับภาษาของประเทศสิงคโปร์ซึ่งประเทศนี้เนี่ยมีการใช้กันหลายภาษา แต่ว่าวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปศึกษากับภาษาจีนนะครับ ซึ่งเป็นภาษาหลักของประเทศสิงคโปร์ครับ ไปชมกันเลยครับ
好，我在几到了，现在几点了？
七点五十。
Thank you.
เอาล่ะมาทบทวนกันนะครับคำแรกครับ我在几到เหลอแปลว่าผมจะสายแล้วนะครับ คำที่สองนะครับเซี่ยจ้ายตีเตียนเหลอแปลว่า ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ คำที่สามนะครับชีเตี้ยวอูชื่อแปลว่าเจ็ดโมงห้าสิบแล้วครับ